สวัสดีครับ ขอสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะรวบรวมคลิปที่ผมถ่ายมาได้มาให้พี่ เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมกันนะ นี่ก็จะเป็นนกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งป่าแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับเนาะนี่ก็เป็นป่าอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเดินแล้วก็เก็บภาพมาได้นะครับ มาฝากพี่ พี เอฟ ซี เข้ามาดูกันนะครับว่านกหรือว่าป่าแต่ละที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันไปนะครับเนาะนี่ก็จะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งนกเนี่ยจะชอบกินมากๆนะครับ แต่ว่าต้นไม้ชนิดนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีชื่อว่าอะไรนะครับ พี เอฟ ซี รู้ก็เม้นบอกผมด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันนะครับ เป็นป่าอีกป่าทุ่มนะครับเนาะต้นไม้ชนิดนี้ส่วนใหญ่แล้วจะอาศัยอยู่ในป่าทุ่มนะครับ ซึ่งในป่าลึกเนี่ยแทบเราจะไม่ได้เจอเลยนะครับเนาะเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ นกตัวนี้ก็กำลังลมกินน้ำที่เป็นน้ำพุนะครับเนาะนกเนี่ยก็รู้จักอักน้ำนะครับ เขาจะลงกินอาจจะสนุกสนานนะครับ เป็นนกกระหลอกหรือว่านกกระจอกนี่แหละทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศป่าดิบชื้นหรือว่าป่าใหญ่นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหมดเนี่ยเต็มยอดเขาเลยนะครับ เป็นดอกไม้ผืนป่าดิบชื้นนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้ผืนป่าดิบชื้นเหมือนกันนะครับ กล้วยไม้ป่านะครับ นี่ก็จะเป็นนกอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเก็บภาพมาจากป่าลึกเลยนะครับ เป็นนกกระรอกนี่ก็น้องกระรอกนะครับ ผมไปเจอมาค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยให้ผมเก็บภาพอย่างสบายๆนะครับ แต่ว่าฝีมือการถ่ายของผมเนี่ยยากแย่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพป่าที่ผมเจอเลยนะครับเนาะ เป็นสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ สวยมากจริงๆ นี่ก็เป็นดอกไม้ป่าที่ชื้นอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมันเป็นข่าวนะครับทุกคน ผลไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในป่าที่ชื้นนะครับต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยผมเรียกภาษาไทยไม่ถูกนะครับ เราสามารถกินได้นะครับ นี่ก็เป็นนก นกโคโลโดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เขาเรียกกันนกโคโลโดหรือเปล่า หรือเป็นนกชนิดเดียวกันนะครับ แล้วเนี่ยก็นกกระหลอกหรือว่าไอเขาเรียกนกกระหลอกอะไรไม่รู้นะทุกคนนี่ก็นกโคโลโดอีกแล้วนะครับ นกตัวนี้ นี่ก็จะเป็นน้องกระรอกนะครับน้องกระรอกเขากำลังจะไปกินลูกไม้นะครับว่าเออผมเดินไปเจอพอดีนะ นี่ก็เป็นกระรอกจากป่าใหญ่ป่าติดชื้นเลยนะครับค่อนข้างที่จะเชื่องนะครับ ทุกคนลองดูนะครับว่าสัตว์ป่าเนี่ยมีความน่ารักมากๆเลยนะ นี่เขารู้ตัวแล้วว่าผมเนี่ยได้อยู่ข้างล่างเขานะครับ นี่ก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งซึ่งหัวเขาเนี่ยแข็งมากๆเลยนะทุกคน ดูนะว่า จิกต้นไม้เนี่ย สุดยอดนะทุกคน ถ้าเป็นเราเนี่ยหัวเราน่าจะแส้เลือดแตกนะ จิกเอาไม่หยุดไม่หย่อนนะทุกคน ทุกคนดูนะว่าปลายเล็บเขาเนี่ยคมมากๆนะ แล้วก็ไอ หัวเขาเนี่ยแข็งมากๆ จิกต้นไม้หลุดออกมาแล้วนี่ไม่ใช่ไม้แห้งนะครับ ทุกคนเป็นไม้สดๆนะครับ เป็นไม้ บอนในป่านะ เป็นต้นปอในป่านะครับ เป็นปอที่เหนียวมากๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคแก่นกตัวนี้เลยนะครับ โอ้ทุกคนลองดูนะ ถ้าเป็นเราทุกคนลองนึกภาพว่าหัวเราจะเป็นอะไร ถ้าเราเอาหัวไปกระแทกอะ ต้นไม้อย่างนี้นะครับนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยว่ารวบรวมคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับ รวม การเก็บภาพต่างๆนานาที่ผมเก็บมาได้นะครับ คือ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเราจะเก็บภาพมาได้เนี่ยเราต้องใช้ความพยายามสูงมากๆนะครับ แต่ผมอยากให้ พี เอฟ ซี ได้ดู ว่าในป่าของเราเนี่ย มันยังมีอะไรที่น่าดูอีกเยอะนะครับ มันอยู่ที่ฝีมือการถ่ายของเรา มันจะถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ มันบางทีเราเจอแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันหรือว่า เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับเนาะไอ้นี่ก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ทุกคนผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ตัวผู้เนี่ยหัวเขาเนี่ยทุกคนสังเกตดูนะจะสีแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นกพวกนี้มันมีหลายสีมากนะทุกคนแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์มันก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าหุ่นลักษณะก็เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นผลไม้ป่าที่นกเงือกพวกล่องดงเนี่ยชอบกันมากๆนะครับเนาะภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าตะเกวระนะครับตะเกวระเนี่ยลูกจะสีดำนะครับเนาะเป็น ผลไม้ที่แข็งมากๆนะแต่พวกนกเงือกพวกกระรอกดง ถ้าล่วงลงมาข้างล่างก็จะมีพ่อแม่นนะครับ ชอบกินกันมากๆนะครับ แล้วต้นขาวๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยนะทุกคน ต้นนี้ก็ลูกดกมากๆดกจนไม่รู้จะดกยังไงนะ นี่ก็สภาพป่าที่ผมเดิน จากยอดเขาลงมานะครับ เป็นสภาพป่าอีกที่หนึ่งที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วทวาชนิดนี้ก็เห็นเขาดาวเล่ากินกันนะครับทุกคนแต่ว่ามีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะเก็บภาพมาให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นดอก ว่าชนิดหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น ต้นไม้ที่ตั้งอยู่ในกลางป่าสง่างามมากๆนะครับกิ่งก้านสาขาเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะนี่ก็เป็นต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนที่ต้นใหญ่มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งซึ่งข้างบนเนี่ยอาศัยด้วยต้นอะไรไม่รู้ นี่ต้นสวยมากนะทุกคนจริงๆนี่ก็จะเป็นนกเขียวอีกชนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่นกคาราโดนะครับเป็นนกเขียวอีกชนิดหนึ่งซึ่งสวยมากนี่ก็เป็นนกกระหลอดที่เรารู้จักกันอยู่ตามทุ่งตามนาทั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นนกคาราโดอีก ชนิดหนึ่งซึ่งนกคารา